เรื่องราวที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า เรื่องราวทุกข่าวเนี่ย แยกออกเป็นสื่อแต่ละประเทศนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ อย่างถ้าสเปนเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกสเปนเอง เรื่องราวที่ 2 นะครับ วันนี้นะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับ รายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริม กำลังวางแผนที่จะคว้าตัวนะครับเอเบเรซี่เอลเซ่ แล้วเกี่ยวกับลิเวอร์พูลไหม เกี่ยว เพราะสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ตัวของอาร์เนอร์สล็อตนะครับกำลังโฟกัสที่เอลเซ่เช่นกัน ในส่วนของเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของคริสตัลพาเลซนะครับ การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เข้าแข่งขันกับลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าเอายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากางเนี่ยลิเวอร์พูลได้เปรียบ เราจะมาวิเคราะห์ดีลนี้กันนะครับว่าเอลเซ่เนี่ยนะครับจะไปเลือกแมนยูหรือเลือกลิเวอร์พูล ฟอร์มปัจจุบัน